สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกานต์ ศรีสงค์ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับร้านทำเล็บเจลลับๆแถวควนหิน ที่เขาว่ากันว่าราคา 99 บาทจริงหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือสีของทางร้านนะคะ ทางร้านมีสีให้เราเลือก แล้วแต่ชอบเยอะมากๆค่ะ ทางร้านนะคะก็ยังมีอะไหล่ให้กับสาวๆที่ชอบความฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งอีกด้วยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องอบของทางร้านนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่ค้าก็จะตะไบหน้าเล็บ ทำความสะอาดหน้าเล็บให้พร้อมที่จะลงสีนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นการเช็ดทำความสะอาด เล็บให้พร้อมที่จะทาสีนะคะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้นะคะก็คือการทาเบสเพื่อล็อกเล็บให้ติดสีติดทน แล้วก็ป้องกันหน้าเล็บจากเชื้อราได้ด้วยค่ะ มาถึงขั้นตอนอบครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ได้ทาเบสไป มาถึงการลงสีเล็บเจลนะคะ วันนี้เลือกเป็นสีเขียวนะคะ นี่คือทาครั้งที่1ค่ะ หลังจากอบเสร็จนะคะ ทางร้านก็ได้ทาสีให้เราอีกเป็นครั้งที่2เมื่ออบเสร็จก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ทาต่อครั้งที่3ค่ะ พออบเสร็จนะคะ ทางร้านก็ใจดีมากทาให้ถึง4ครั้งแบบไม่กลัวเปลืองเลยนะคะ อันนี้คือครั้งที่4ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการลงท็อปเพื่อให้เล็บมันเงาแววนะคะ ดูสวยเด่นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เสร็จแล้วน่ารักไหมคะ สีชัดเจนมากค่ะ ราคาแค่ 99 บาท ราคานักศึกษาเว่อร์ๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็แนะนำเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะตามมานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ถนนสายเก่าก่อนถึง KNK ควนหิน ร้านอยู่ตรงข้ามกับ อาหารใต้สงขลานะคะ ชื่อร้านว่าคลังผิวนะคะ ภายในร้านนะคะก็จะมี ทางร้านจะขายครีมเยอะแยะเลยค่ะ คือแบบครบจบในที่เดียวนะคะ ก็จะมีทั้งต่อขนตาด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนการทำเล็บนะคะ ราคาแค่ 99 บาทนะคะ ทาพื้นปกติทั่วไป แต่ถ้าทุกคนนะคะต้องการจะติดแบบอะไร glitter น่ารักน่ารัก อันนั้นก็อยู่ในราคา 150 บาทเท่านั้นเองค่ะ คืออยากให้ทุกคนได้มากันนะคะ เป็นร้านที่ถูกและดีนะคะ แม่ค้าก็กันเองด้วยค่ะ